สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาทุกทุกท่านนะครับผมนี่ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะผมเกซ่าพาตะลุยนะครับผม นี่เราก็มาถึงหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมหมายที่ <coughs> เข้ายิงปลานิลเขาอยู่แล้วนะครับผมก็พอมีตัวเดี๋ยวลองมาซุ่มยิงปลานิลกันก่อนช้าๆนะครับผม แล้วค่อยไปเลาะดูเผื่อ ออกไปตามประตูหรือสะพานแล้วไปดูปลาผุดปลาอะไรนะครับผมว่ามีตัวหรือเปล่าแต่น้ำแดงเริ่มมาแล้วนะครับผมไป ไปครับติดตามชมกันนี่ครับหมาย นะเป็น ทางเลาะข้างนาครับผม อันนี้เป็นอันนี้เป็นคลองดูมันรกมากครับผมเนี่ย ไปครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวติดตามชมกันว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับผมไป แจ๋วอยู่ครับผม ลองหมุนนะ เป็นร้อยครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ใส่ครึ่งโลครับผมสองตัวโลนะ ตีใหญ่อยู่ ไปตามชมต่อครับผม
ไอ้เหี้ยปลา
ไอ้ดู
ปลาน็อกไอ้เหี้ยแต่เลือดได้ เลือดตอนเราดึงขึ้น
เบอร์เปล่าเลยนะเบอร์เปล่าเลย
ปวดถึงมาก
โอ้โหขี้มาเลย
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนต้นขึ้นนะครับ มาขึ้นต้นอีกฝั่งนะครับติดตามชมกันต่อนะครับผมไป
ไม่โดนเหรอวะ อ้าวโดนนึกว่าไม่โดน เห็นสายไม่วิ่งเลย ตัวไม่โตเห็นไกลๆตัวโต ดูผม ปากเกลือ ไหวแล้ว ปูดปูด
จังหวะนี้นะครับเรา
วิ่งปูดเลยตอนนี้
ขึ้นยางเสร็จเราหันมาพอดีปลามันขึ้นมา ลอยมองหน้าพอดีนะครับผม หันไปเกือบเปิดกล้องไม่ทันนะครับผม
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นเก้าจุดหนึ่งห้าวะ
อ่ะมันเป็นศูนย์กันดิ
ทำแล้วไหน
หมดกัน ติดอะไรมาวะเนี่ย ไข่เก่าเหรอ ฮะ
ขึ้นเก้าจุดหนึ่งห้า คืออะไรไม่เข้าใจ
ดูดูให้แป๊บนึง
ดูแค่นี้สิบโลเลยเหรอว่า กิโลตรงวะน่ะ
ตรงดิ มานะครับผมแต้มสองสวยๆตรงตัวงี้ไง
ฮะ น่ะ
เดี๋ยวผมนี่เกือบโล สวยจัด ร้อยหนึ่ง อืมตัวใหญ่ อยู่ผม ยิงให้ดูดิ โดนแล้วดูใหญ่เปล่า เขาบุ้งหมดแล้ว อืมต้องบุ้งเลย ก้อนตัวใหญ่เยอะนะริมเนี้ย โอ้ยอุ้ยก็พอได้นี่ว่า นี่นะเกือบร้อยทอง พอได้ว่า นี่ครับผม โดนโดน สายวิ่งแล้ว วิ่งโดนแน่ อืมโดนเขาหาง โอ้ยลอยน้ำมันใหญ่ นี่นะตัวไม่โตครับผมปลาเกลือ วิ่ง เข้าป่า แหม เปิดหน่อยเดียว วิ่งเข้าป่านู่น โตเหมือนกันนี่หว่า นึกว่าไม่โต โตนี่หว่านึกว่าไม่โต ในน้ำ นี่กับผม ใสสวยเลยนึกว่าไม่ใหญ่ ถ้าเห็นในน้ำนิดเดียว ขึ้นมาใหญ่ ครับผม ไม่โดนเหรอ อืม นี่จัด ก็ไม่มีในหวานนึกว่ามี ใหญ่ๆเลยนะ สายพันกล้องครับผม นี่นะ สายสวยเลย เจ็ดแปดขีดนะครับผม มา ที่ใหญ่ๆทั้งนั้น ได้ต้นนี้ไหมตัวปกี้สองตัวผม แยกกัน ตรงนี้ก็สวยนะครับผมเนี่ย ลองแตก ร้อย ตายเลย ครับสูงแล้วเนี่ย มันไม่เปียกได้
ก็ไม่ยอมลงแต่แรกปะโถ
มาครับผม ยิงสายสายพันศูนย์ขาดนะครับผมยิงปลาปลาตาย นี่ครับผม ยิงไปตรงนี้นะ ดูน้ำไม่ลึกน้ำเอวได้ครับผม ยิงไปสายมันพันศูนย์ในตอนปีนขึ้นไปไม่ได้ดูครับผมพันศูนย์ขาดปลาก็นอนตายเหมือนกัน ลงไปปลาน่าจะฟื้นผมปลาไม่น่าจะน็อก ฟื้นไปแล้ว แล้วก็ลงไปหาลูกดอกไม่เจอเปียก เปียกอีกแล้ว ลูกดอกก็จะหมดแล้วผมยังไม่ได้สั่งเลย ไปครับผมดูต่อ ไม่ได้แต้มเพิ่มแถมเปียกอีกต่างหากโอ้ยครับผมเราก็ เลาะเข้ามาทางเจ้าเจ็ดนะครับผมก็เลาะริมถนนมาเรื่อย มีเนี่ยคลองริมถนนนะผมมีห้างอยู่ ห้างข่าวด้วย ห้างก็ ว่าแล้วอะไร ไม่โดนด้วย ฮะ เอาโดนเหรอ โดนเหรอนึกว่าไม่โดน เห็นมันใหญ่อยู่ดำๆด้วยโด เห็นรอยดำๆ ไม่โต อืมเห็นรอยดำๆด้วยโด มาแล้วครับผมไอ้ยังไงผอมจังวะ เขาห่าง ชน เห็นรอยดำๆด้วยโดสับเข้า นึกว่าไม่โดนด้วยสามไม่วิ่งเลย โดนนี่หว่า ผมนะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ผมกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปสรุปปลาไปบ้านให้ดูนะผมแล้วก็เดี๋ยวเอาปลาบึกไปขายด้วยผม พอลูกชายลอยไข่ได้นะผมตายแล้วขังไว้มันตายแล้วเดี๋ยวเอาไปขายผมไปเจอที่บ้านเลยนะครับผม บ้านแล้วเดี๋ยวมาดูปลาได้กี่แต้มด้วย เดี๋ยวปลาบึก ที่นักไกด์ลอยไข่ได้ไปขายด้วยครับเดี๋ยวลองชั่งดูว่ากี่โล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
พี่ปูบอกว่าปลาสองตัวหรือสี่ตัวไม่รู้
นี่ครับผม ได้มาเก้าตัวนะครับผมปลาช่อนตัวหนึ่งปลานิลแปดตัวนะมีปลาเกลืออยู่สี่ห้าตัวนี่มีตัวสวยหน่อยเกือบเกือบโลครับผมสามตัว หมูครับผมเดี๋ยวพาที่ปลาบึกที่ตะไคร้ลอยขายได้ระหว่างครับเดี๋ยวเอาช่างไปขาย ตายแล้ว ผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเกตซ่าพาลุยนะครับผมไป ไว้คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมไป ครับผม สวยๆ ลองมาลองชั่งปลาบึกนะไกด์ดูว่าตัวนี้กิโลครับผม เดี๋ยวมันล็อก ไม่ล็อก นี่มันล็อกลูก ยี่สิบสี่โล
เต็มเลย เธอยกไหวอะ
เออใครเอาสวายไป
ยี่
ก้อนอะ
ยี่สิบสี่โล
กองก้อนดิ
เอาปลาไปส่งครับผมไป